กราบสวัสดีฮะคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของนาย Since Game นะฮะ ก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผสมตัวละครแล้วก็ได้ตัวเทพๆกันอย่างนั้นเลยนะฮะ ทีนี้นะครับ ถึงคิวของเราแล้วนะฮะจะมาดูกันสิครับว่า มันจะได้ตัวเทพๆอย่างคนอื่นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมผสมให้ดู3คู่นะครับผม เดี๋ยวอีกคู่หนึ่งอยู่ที่ ID อีก ID นึงนะฮะก็เป็น ID 5 ดาวม่วงนะครับเดี๋ยวผสมให้ดูฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า คู่แรกนี่ฮะเราจะได้อะไรกันมาใช้นะฮะ จะได้เทพหรือเปล่านะฮะ เอาละครับผมลุยฮะ ครับ ครับ
โอ้ยยัดกี้อนูบิสมาแต่คู่แรกเลยฮะ
โอ้โห เอาว่าเปิดสวยนะฮะ ต่อไปเลยฮะ จัดไป จัดไป ต่อไปคู่ที่2ฮะ คู่ที่2นะครับผสมรอบนี้ก็คง6ดาวนะฮะแต่เทพมันมาแล้วไงแต่ตัวนี้ จะได้ขยะหรือเปล่าโอเค ลุย โอ้ย สกิลบัตนะฮะ แม่ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับอีกคู่สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน ID สักครู่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะกับคู่สุดท้ายนะครับดูสิว่าเราจะได้ตัวดีๆไหมนะตัวที่ผมอยากได้นะครับก็คือพานั่นเองนะฮะตอนนี้ทีมยังขาดตัวฮิวนะฮะ โอเคครับ และปุนแต่กรรมนะฮะกับคู่สุดท้ายครับผม ลุยเลยฮะ เฮีย โอ้ยอะไรเนี่ยเดสตราเหรอดีเปล่าวะตัวเนี้ย ตัวนี้ดีไหมอะ6ดาวตัวนี้ดีไหมใครรู้ดีไหม ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้ทีผมขาดตัวซับอย่างเดียวอะ มันทำอะไรได้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจ อยู่ไหนวะนี่ไง ดีเปล่าเอ่ย อ๋อเป็นโจมตีระยะไกลนะครับ คืออะไรมั่งอะสายโจมตีอย่างเดียวเหรอ อือฮึ เพิ่มปัญญาให้ตัวเอง800ใช้ยิงสง่างามอะไรเนี่ย โอเคครับผม เอาเป็นว่านะฮะ ก็คงดีอยู่นะฮะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าดีไหมนะ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะฮะ ก็ ผสมตัวละครนะฮะ อนูบิสมาตัวหนึ่งก็โอเคนะฮะ ดีใจนะครับ ปิดบ้านเลี้ยงนะฮะ ทีนี้ ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขออนุญาตไปปั้นก่อนนะฮะ โอ้ย ขึ้นเลยฮะ เมื่อกี้นี้ขึ้นครับผม